ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ารอบกองไฟ
จังสิเศร้าความไข้ในพระไทยจัง มื้อนี้แล้วสาธุก่อน ทั้งมือเครื่องเจ้าสัญญาณ
สวัสดีครับผมจีน Viewfinder ครับและคุณกำลังอยู่กับรายการเรื่องเล่ารอบกองไฟนะครับในชุดหมอเหยานักสืบโลกวิญญาณแห่งแดนอีสานนะครับตอนนี้คือตอนที่3ครับหลังจากเราฟังเรื่องราวเคสของหมอเหยาสกลนครอย่างแม่หมอโอปอมาแล้ว2ตอนนะครับตอนที่1เป็นเคสแรกในชีวิตของเธอตอนที่2เป็นกรณีคนที่หายเข้าไปในป่าและกรณีเคสที่3เคสนี้จะเป็นเรื่องราวของคนป่วยต่างศาสนาครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครครับแม่หมอโอปอเล่าว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีความเชื่อที่ผสมผสานกันระหว่างความเชื่อพื้นถิ่นชาวภูไทยกับความเชื่อแบบคริสต์แบบโรมันคาทอลิกเหตุเกิดก็คือมีคนคริสต์คนหนึ่งครับแกได้ไปแต่งงานกับผู้หญิงชาวภูไทยที่จังหวัดสกลนครเขาก็ไปปลูกบ้านกันอยู่ในบ้านหลังหนึ่งบนพื้นที่ที่เขาได้มาจากบรรพบุรุษแหละครับโดยที่ทางบ้านเนี่ยไม่ทราบมาก่อนว่าพื้นที่เนี่ยอดีตเนี่ยเคยเป็นสุสานป่าช้าที่เขาล้างกันไปหมดแล้วล่ะแต่ว่าด้วยเขาฝั่งหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเขาเป็นคนคริสต์เขาก็เลยไม่ได้เชื่อเรื่องพิธีการต้องมาทำอะไรนะครับเขาก็อยู่ก็ปลูกบ้านอยู่กันเป็นปกติชาวบ้านก็มีการขุดที่ทำบ่อทำนาปลูกต้นไม้อะไรตามวิถีชีวิตของชาวบ้านครับไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรไม่ดีระหว่างที่คุณสามีเนี่ยเขากำลังเอารถไถมาปรับหน้าดินครับเขาก็ไถไปไถไปที่ไม่ได้ใหญ่มากครับไถปรับหน้าดินไปขุดลงไปลึกหน่อยก็ไปเจอกับเหมือนมันไปสะดุดกับอะไรบางอย่างครับกักแบบนั้นตอนแรกเขาก็นึกว่าเป็นหินก้อนใหญ่นะครับในเมื่อจะปรับหน้าดินก็ต้องขุดหินก้อนนั้นออกเขาก็ขุดดินลงไปมันติดอะไรวะทำไมมันไปต่อไม่ได้วะขุดลงไปปรากฏไปเจอไห2ลูกครับเนี่ยเป็นไหเก่ามากเลย2ลูกผูกฝังเอาไว้แล้วก็มีปิดเอาไว้ข้างบนแกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับแกก็คงเป็นของเจ้าของที่เก่าเขาอะไรเงี้ยมั้งขุดก็ขุดไหขึ้นมาก็เปิดแล้วก็เปิดดูโอ้ฝั่งนึงเป็นเหรียญอะไรกระสาบเหรียญโบราณโบราณเหรียญเก่าๆนะครับเป็นแบงก์เก่าๆเหรียญเก่าๆอะไรไม่ได้ดูมีค่าหรือว่าเหมือนไปเจอทองอะไรแบบนั้นนะเป็นเหมือนเหรียญเก่าๆโบราณที่เขาแบบว่าฝังไปตามพิธีอ่ะเหมือนฝังไปกับศพอย่างนั้นอ่ะเหมือนเงินปากผีอะไรงั้นอ่ะเขาก็โอ้เหรียญด้วยอีกหลุมนึงเนี่ยอีกไหนึงเนี่ยเปิดมาเป็นเท่ากระดูกครับเป็นเท่ากระดูกน้าแกก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแกก็โอ้โหเจออะไรวะเนี่ยคือคนในครอบครัวเนี่ยเขาตกใจไหมเขาตกใจครับแต่ว่าหัวหน้าครอบครัวเขาไม่ตกใจนะครับเขาก็รู้สึกแค่ว่า ก็คงเป็นของเก่านะก็เราก็ไปนิมนต์พระอะไรมาเนี่ยมาทำแบบทำพิธีอุทิศส่วนกุศลอะไรให้ ให้เขาไปอ่ะคือคนที่เขาเป็นคนชาวท้องถิ่นภูไทยเนี่ยฝั่งเมียเนี่ยใช้คำนี้ดีกว่าญาติฝั่งเมียเนี่ยเขาก็เชื่อเขาก็บอกว่าให้เอาไปทำบังสุกุลแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยซะแต่ว่าฝั่งผู้ชายอ่ะเขาก็หัวสมัยใหม่นะครับเขาก็หัวสมัยใหม่เขาบอกไม่ว่าวุ่นวาย ก็ทิ้งมันไปเนี่ยเขาตายไปตั้งนานแล้วไม่มีเกี่ยวอะไรแล้วแต่ไหนี่แม่งสวยเนี่ยเก็บไว้ดีกว่าไหมเขาก็เลือกที่จะเก็บไหโบราณเอาไว้นะครับเข้าใจว่าในหนึ่งเนี่ยน้าแกคงเป็นคนชอบของเก่าๆอยู่แล้วนะครับการเจอของเก่าๆเหรียญเหลินเก็บเอาไว้ดีเป็นของโบราณไหดีเป็นของโบราณแต่กระดูกเก็บไว้ไม่ดีเก็บไว้คนก็ไม่สบายใจแกก็ทำเหมือนคล้ายๆแบบว่าเอาใส่ห่อแล้วก็ไปไว้ใต้ต้นโพเอาไปลอยน้ำเอาไปแบบเอาไปมันก็ลอยอังคารกูลอยให้แล้วกันแบบนั้นนะครับกะว่าให้มันง่ายๆให้มันจบๆไปทางบ้านก็ไม่ค่อยสบายใจหรอกครับแต่ว่าในเมื่อหัวหน้าครอบครัวตัดสินใจแบบนั้นไม่ได้ด้วยการลบหลู่อะไรด้วยนะครับแต่ว่าเป็นแบบก็ไม่ได้เชื่อมากนักก็แค่แบบว่ากูไม่ไปทิ้งขยะแล้วกันนะเดี๋ยวก็มัดใส่ห่อไปแล้วก็เดี๋ยวไปไว้ต้นโพที่วัดเอาไปเอาไปลอยอังคารให้แล้วกันมึงไม่อย่าไปอยู่ในดินเลยแต่ไหนี่ดีเดี๋ยวเก็บวางไว้ในที่แบบใต้ถุนบ้านอะไรแบบนั้นนะครับหลังจากเก็บไหมาได้ไม่นานเนี่ยจากคำบอกเล่าของญาติของคุณผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากนั้นหลังจากเก็บไหไว้เนี่ยผู้ชายคนนี้ก็เริ่มอาการแปลกๆครับคืออยู่กลางวันเนี่ยตื่นเช้ามาก็ปกติแต่ว่าก็จะมีขัดขัดปวดเมื่อยบ้างแต่ว่าช่วงบ่ายๆพอกินอาหารเที่ยงเสร็จตอนแรกก็เข้าใจว่าหรือว่าอิ่มวะพออิ่มแล้วก็แบบหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแบบนั้นไหมแต่มันไม่ใช่หนังตาหย่อนนะครับมันปวดต้นคอมากๆเลยมันปวดดึงต้นคอมากเหมือนมีใครมากดมาเกาะไว้นะครับทำให้แกเริ่มรู้สึก มันไม่ปกตินะมันเมื่อยมันปวดไปหมดเลยอะแล้วญาติก็บอกว่าแกไม่ได้บ่นว่าเมื่อยตอนบ่ายๆอย่างเดียวนะคือบ่ายๆแม่งบ่ายๆช่วงบ่ายโมงจนถึงประมาณ6 โมงเย็นเนี่ยแกเมื่อยแปลกๆอย่างนี้ตลอดเลยและแกก็ดูหมดเรี่ยวหมดแรงแม่พ่อไปนอนก่อนนะพ่อไม่ไหวแล้วล่ะ เมียก็งงนะครับผัวเป็นอะไรปกติก็ดูมวยอะไรอยู่ดึกๆดื่นๆแล้วก็เหมือนคนที่หลุดออกมาจากป่าเลยครับคือเหม่อลอย แปลกๆหลับก็หลับไม่สนิทนักด้วยความที่แกเป็นคริสเตียนนะครับแกก็ไม่ได้เชื่อเรื่องคุณไสยอะไรของทางภูไทยเขาน่ะแกก็ไปหาหมอครับหมอก็ให้ยาวิตามินบำรุงมาแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพอะไรเป็นปกติแล้วครับพี่คงทำงานหนักไปละผมว่านะพี่ก็นอนพักผ่อนกินวิตามินซีหน่อยอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนกับเวลาเราไปหาหมอแล้วเราก็อธิบายอาการของโรคเราได้ไม่ชัดเจนแหละครับมันเมื่อยๆนะครับหมอมันแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายท้องนะหมอ ก็จ่ายยาบำรุงมาตามอาการนะครับเพราะว่าหมอก็ตรวจทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติไม่ได้ดูมีอาการป่วยไข้อะไรนะคือเขาก็พยายามพาตัวไปรักษาตามโรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับทั้งในกรุงเทพพาไปที่ขอนแก่น เข้าเครื่องนู่นเครื่องนี่ก็ไม่พบอาการป่วยอะไรที่เป็นสาเหตุซีเรียสครับหมอส่วนใหญ่ก็พูดคล้ายๆกันว่าพี่เขาคงเครียดแหละเขาทำงานหนักหรือเปล่าเขาแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรแบบนี้หรือเปล่า หาก็จ่ายยาลดเครียดจ่ายยานอนหลับแกกลับบ้านมากินยานอนหลับแกก็หลับได้ครับแต่มันก็ยังดูแบบผมว่าใครที่ดูแลคนป่วยจะรู้ดีว่าคนที่กำลังดีขึ้นกับคนที่กำลังแย่ลงเนี่ยมันต่างกันมากนะครับน้าเขาดูแย่ลงมากเรื่อยๆครับดูแย่ลงจากปกติที่ก็พอลุกได้ตื่นมาปวดปวดเมื่อยเมื่อยนอนเร็วแล้วก็นอนไปก็ไม่ค่อยสบายโดนแบบกระสับกระส่ายก็เริ่มไม่ลุกเริ่มไม่ลุกเริ่มดูลุกขึ้นมาไม่ไหวจนสุดท้ายก็เหมือนนอนติดเตียงนะครับแล้วก็พูดก็ดูไม่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนคนหมดอะไรตายอยากพอหมดอะไรตายอยากเนี่ย แล้วให้หมอมาดูเนี่ยหมอก็หาสาเหตุไม่เจอเนี่ยด้วยความที่ญาติฝั่งภรรยาเนี่ยเขาเป็นคนภูไทยอยู่แล้วครับเขาก็คุยกันแหละว่าหรือว่ากูว่าลองเหยาดูสักทีไหม มันรักษาทางนู้นไม่หายแล้วเนี่ยเราก็ลองหาวิธีทางนี้ดูไหมก็ไม่ได้เสียหายอะไรเดี๋ยวฉันจะติดต่อให้จึงได้มีการติดต่อแม่หมอโอปอครับแม่หมอโอปอเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่าทันทีที่เดินเข้าไปถึงในบ้านยังไม่ทันประกอบพิธีเอาเครื่องคายอะไรมากางเลยนะครับแค่เดินเข้าไปเจอคนป่วยเนี่ยแกก็พบว่าแกรู้สึกได้ว่ามันมีเงาดำๆแล้วก็มีพลังงานบางอย่างที่หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงอยู่กับตัวคนไข้พูดให้เป็นรูปธรรมเหมือนกับมีเงาดำๆมันกดตัวแกอยู่นะครับแล้วก็ไม่ยอมปล่อยแม่หมอโอปอทำพิธีการเหยาได้ไม่นานนะแป๊บเดียวแกรู้สาเหตุเลยครับว่าวิญญาณเจ้าที่ผีป่าช้าผีที่อยู่ในป่าช้าแห่งเนี้ยไม่พอใจแกเอาอะไรสักอย่างไปทิ้งน่ะแม่หมอโอปอบอกว่าทุกคนรู้ใช่ไหมว่าบ้านที่อยู่กันเนี่ยมันเป็นป่าช้าเก่าแต่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะพี่ผู้ชายคนเนี่ยเขามีกรรมสัมพันธ์บางอย่างแต่ชาติปางก่อนกับดวงวิญญาณที่อยู่ในป่าช้าแห่งนี้ไอการที่ไปขุดเจอไหอันนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเหตุที่ดลบันดาลเนื่องจากมีความผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อนเนี่ยมันจึงดลจิตดลใจให้แกไปขุดตรงนั้นจนไปเจอหีบนั้นแล้วก็ตัดสินใจเปิดไม่สงสัยกันเหรอว่าทำไมแกอยากเก็บหีบเอาไว้เก็บไหนั้นเอาไว้อะก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละมันมีกรรมบางอย่างแต่ชาติปางก่อนสัมพันธ์กันมาแล้ววิญญาณดวงนั้นก็โกรธแกมากๆเลยก็เลยมาลงโทษให้เกิดอาการเจ็บป่วยแม่หมอโอปอคุยแล้วก็ตัดสินใจบอกกับญาติของผู้ป่วยนะครับว่าเอาอย่างนี้ เราก็ทำพิธีการขอขมาลาโทษให้แกอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณไปแม่หมอโอปอพยายามกับเจรจากับผีเจ้าที่ครับให้ปล่อยคนไข้คนเนี้ยโดยถามว่าต้องทำยังไง ถึงจะปล่อยไปถึงจะปล่อยให้คนเนี้ย ไปเป็นปกติแบบไม่ต้องป่วยแบบนี้อย่าให้ถึงขั้นอาฆาตกันเลยอย่าถึงกับขั้นต้องเอาชีวิตกันเลย แม่หมอโอปอสื่อสารได้ว่าวิญญาณเขาอยากได้ควายตัวหนึ่งญาติของคนที่อยู่ในบ้านเขาก็รู้สึกแบบโหเรื่องใหญ่มากเลยอะเรื่องใหญ่มากเลยควายตัวหนึ่งมันหนักมากเลยนะมันแพงเหมือนนะไม่ใช่เล่นๆเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นน่ะพอทางบ้านเขายื่นข้อเสนอมาแบบนี้นะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่าทนายโอปอเองนะครับทนายผีโอปอเองเนี่ยเขาติดต่อกับวิญญาณแล้วเขาเจรจาได้ครับว่า ท่านเจ้าที่ท่านไม่รู้เรื่องไงว่าชาวบ้านเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นน่ะควายตัวหนึ่งมันหนักข้อเกินไปเขาไม่ไหวเอาเป็นชิ้นๆไหม ถ้าเป็นชิ้นๆเนี่ยหนูคุยกับเขาได้เป็นชิ้นๆเนี่ยได้เหมือนกันนะมีหัวมีตีนมีขามีเนื้อน่ะไม่ต้องถือเป็นตัวหรอกเขาก็เลยมีการจัดสำรับครับเป็นเนื้อควายให้มันครบส่วนเหมือนเราไหว้เจ้าไหว้ไก่แล้วมีเครื่องในนั่นแหละให้มันรู้สึกว่าครบเป็นส่วนแล้วก็มีเลือดควายใส่ขวดอะไรมาตามกำหนดนั่นแหละพร้อมกับเครื่องคายอื่นๆครับอาหารข้าวปลาแล้วก็ตามธรรมเนียมปกติครับทำพิธีการขอขมาแล้วก็จัดพิธีเหยาใหญ่บริเวณที่ดินที่เป็นป่าช้าเก่านั้นเพื่อขอขมาต่อดวงวิญญาณแล้วก็เจ้าของไหกระดูกไหนั้นขอโทษที่ผู้ชายคนนั้นทำผิดโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าความเชื่อมันต่างกันหลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยก็มีการถอนของเรียกขวัญของผู้ป่วยกลับคืนไปที่ตัวครับทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นอาการการรักษาทางการแพทย์ก็เริ่มตอบสนองขึ้นครับครอบครัวก็พาน้าผู้ชายเนี่ยก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอก็ตรวจสาเหตุเจอโรคโอ้เจอแล้วว่าป่วยด้วยโรคนี้นี่เองก็มีการรักษาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นครับผลการรักษาเจ้าตัวก็ตอบสนองกับยาที่รักษาได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตได้เป็นปกติแล้วถามว่าเจ้าตัวโกรธไหมที่บอกว่าแกเนี่ยโดนผีเจ้าที่เล่นงานแล้วมีการเหยาเพื่อช่วยแกให้มีชีวิตกลับมาได้ทั้งที่แกเป็นคนคริสต์เจ้าตัวไม่โกรธครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำไปที่ทางบ้านเนี่ยมีการเชิญหมอเหยามาแม่หมอโอปอไม่ได้บอกว่า น้าเปลี่ยนเถอะนะกลับมาเป็นความเชื่อแบบภูไทยเถอะอย่าเป็นเลยคริสต์แบบนั้นนะไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นครับใครเชื่ออะไรก็เชื่อแบบนั้นไปได้แม่หมอโอปอเชื่อว่าถ้าลองวิธีการตามความเชื่อไหนแล้วมันตอบสนองต่อการรักษาได้ทำไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับเจ้าตัวเองก็พร้อมจะปฏิบัติตามนะในสัดส่วนที่ไม่ได้ขัดต่อหลักศาสนาของเขาถ้าให้จัดเครื่องไหว้แล้วก็มีส่วนร่วมในการทำพิธีบ้างอะไรแบบเนี้ยแกก็ยินดีจะทำครับถ้าเกิดทางบ้านที่เป็นชาวภูไทยอยู่แล้วได้รับคำแนะนำจากแม่หมอโอปอมาว่าไอ้ที่ดินเนี่ยมันเป็นป่าช้าเก่าเนี่ยเราควรจะทำพิธีการเลี้ยงผีในป่าช้าสักปีละครั้งอะไรแบบเนี้ยแกก็ไม่ขัดครับแกก็ถ้าเกิดว่าเราทำได้เรามีเงินพอที่จะทำไม่ได้เสียเงินเสียทองมากนักแล้วมันก็ทำให้ทุกคนสบายใจเนี่ยก็ทำโอเคไม่มีปัญหาอะไรเมื่อความเชื่อมันประนีประนอมแบบนี้นะครับทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปแล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีความสุขครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสครับเคสที่น่าสนใจที่แม่หมอโอปอไปเหยา ให้กับผู้ป่วยที่อยู่ต่างศาสนาครับ ยังอยู่กับเรื่องเล่ารอบกองไฟในชุดหมอเหยานักสืบโลกวิญญาณแห่งแดนอีสานนะครับกับผมจีน Viewfinder นะครับคลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวพิธีการเหยาที่ต้องบอกว่าทุกครั้งจบลงด้วยความสำเร็จเคสที่เป็นคนป่วยกลับมาดำเนินชีวิตต่อได้แต่ตลอดชีวิตของการเหยาของแม่หมอโอปอมันก็มีบางเคสครับที่เจ้าตัวต้องตัดสินใจปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามต่อไปในเรื่องเล่ารอบกองไฟในตอนหน้าครับวันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ